สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าเพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นออกแถลงการณ์นะครับว่านับจากนี้กองทัพยูเครนสามารถใช้อาวุธซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาโจมตีเป้าหมายในรัสเซียหรือฐานที่มั่นของทหารรัสเซียที่อยู่ไกลจากภูมิภาคคาคีฟในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนได้แล้วเพื่อป้องกันตนเองทั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศเมื่อเดือนพฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาอนุมัติให้กองทัพยูเครนนั้นสามารถใช้อาวุธที่ได้รับมอบจากสหรัฐโจมตีเป้าหมายในรัสเซียได้อย่างเป็นทางการแต่ในเวลานั้นยังคงอนุญาตเฉพาะดินแดนของรัสเซียที่อยู่ไม่ห่างจากภูมิภาคคาคีฟ ขณะที่ทางด้านเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวกล่าวว่ากองทัพยูเครนนั้นสามารถใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐโจมตีเครื่องบินรบของรัสเซียได้หากอากาศยานลำนั้นเตรียมปล่อยขีปนาวุธเข้ามาในเขตน่านฟ้าของยูเครนนอกจากนี้แล้วยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับฝั่งของสหรัฐอเมริกาโดยทำเนียบขาวนั้นออกมาประกาศนะครับว่าสหรัฐจะจัดลำดับความสำคัญในการส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตและนาแซมไปยังยูเครนเป็นอันดับแรกส่วนคำสั่งซื้อจากประเทศอื่นจะได้รับการดำเนินการก็ต่อเมื่อยูเครนมีอาวุธเพียงพอแล้วเท่านั้นนะครับจอห์นเคอร์บี้ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวบอกว่าปัจจุบันนั้นยูเครนต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมอย่างมากในขณะที่รัสเซียยังคงมุ่งทำลายโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะโครงข่ายไฟฟ้าของยูเครนก่อนฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวซึ่งประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ได้ขอให้พันธมิตรตะวันตกส่งมอบระบบแพทริออตให้อีกอย่างน้อย7ระบบท่ามกลางการทิ้งระเบิดที่เข้มข้นของรัสเซียอย่างต่อเนื่องตามเมืองต่างๆของยูเครนในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาปัจจุบันนั้นยูเครนมีแพทริออตอย่างน้อย 4 ตัวซึ่งจัดหาโดยสหรัฐและเยอรมนีขณะที่เนเธอร์แลนด์ได้ส่งมอบให้เพิ่มอีก1ระบบเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาโดยเนเธอร์แลนด์เรียกร้องให้ประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศบริจาคชิ้นส่วนที่เป็นส่วนประกอบแยกต่างหากแม้ว่าสเปนกรีซโรมาเนียและโปแลนด์นั้นจะมีแพทริออตแต่จนถึงขณะนี้ยังปฏิเสธที่จะส่งมอบให้กับยูเครนผู้สื่อข่าวมีการรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าโปแลนด์โรมาเนียเยอรมนีและกลุ่มสมาชิกนาโต้ต่างมีคำสั่งซื้อแพทริออตคงค้างอยู่ในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์เองก็ออกมาระบุว่าสหรัฐนั้นเลื่อนกำหนดการส่งมอบระบบป้องกันขีปนาวุธแพทริออตไปยังประเทศเหล่านี้ทั้งหมดโดยอ้างถึงความจำเป็นของยูเครนซึ่งสหรัฐนั้นให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกต่อมากองทัพสวิตเซอร์แลนด์นั้นยืนยันนะครับว่ารายงานดังกล่าวนั้นเป็นความจริงในการแถลงข่าวร่วมกันกับเซเลนกี้นะครับนอกกรอบการประชุมสุดยอดกลุ่ม G7 ในอิตาลีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีโจไบเดนก็กล่าวนะครับว่าประเทศต่างๆที่ต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐจะต้องรอและย้ำว่าทุกสิ่งที่มีอยู่ณขณะนี้จะต้องถูกส่งไปยังยูเครนจนกว่าความต้องการของยูเครนนั้นได้รับการตอบสนองอย่างเพียงพอแล้วเท่านั้น นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสหรัฐอเมริกานั้นออกมาอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธของพวกตนโจมตีเป้าหมายในรัสเซียได้อย่างเต็มที่ซึ่งตรงนี้เองนะครับอาจจะสร้างการขยายสงครามได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ารัสเซียนั้นคงจะมีตอบโต้ไปยังชาติเหล่านั้นด้วยหรือไม่ก็คงจะต้องรอติดตามกันในขณะที่สหรัฐอเมริการวมถึงพันธมิตรนั้นก็ประกาศชัดนะครับว่าเวลานี้อาจจะต้องเร่งส่งอาวุธให้กับยูเครนมากยิ่งขึ้นนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทุกมุมโลกนะครับให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันโดยเฉพาะสถานการณ์ความขัดแย้งและการเมืองระหว่างประเทศครับ